มันตีเราไหม เออเยอะเยอะจริงเยอะจริง เดี๋ยวเป็นว่าช่างมันก่อนแล้วกันนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย อุ้ย ใช่ตัวนี้ไหม โอ้โห กูว่าใช่ กูว่าใช่กูว่าใช่ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมข้อกับผมอะและในวันนี้เรามาอยู่ใน เออ เออโอเค และในวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft ใน mod ไดโนเสาร์เย่ซึ่งบอกเลยว่าโอ้โหแต่ละตัวโคตรใหญ่เลยเฮ้ยถ้าเราตีมันจะเป็นอะไรวะ ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้ เฮ้ย เออโอเคกู get ละ โอเคอันนี้น่าจะเป็นพวกอุปกรณ์นะ ใช่ใช่ใช่แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้อ๋อพวกไดโนเสาร์รู้สึกว่าเนื้อไดโนเสาร์นี้มันจะมี buff ด้วยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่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 ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเล็งอุ้ยเหี้ยลาวา โอ้เปิดมากูเจออะไรวะเนี่ย โอ้คอยาวเกิดเยอะมาก ไม่ธรรมดาจริงๆ EP นี้คงจะไม่ได้สร้างบ้านหรอก EP นี้คงจะได้แบบหาที่อยู่ไปก่อน เราวางของไว้ตรงนี้แล้วกันหวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมาตีเรานะปึ๊บต่อไปก็ทำเป็นกล่องเลยมาเก็บของที่ไม่จำเป็นเข้าไปให้หมดเลยโอเค เนื้อเนื้อเนื้อโอ้โหแล้วไม่มีถ่าน เออลืมไปเราไม่มีถ่านนี่หว่า รีบละรีบรีบรีบ แถวนี้มันจะมีถ้ำไหมอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเจอตัวอะไรบินๆนะ น่าจะคิดเองแหละไม่น่าจะมีอะไรหรอก อ่ะที่แน่ขอเนื้อหน่อยขอเนื้อหน่อย เฮ้ยกลับไปไหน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  โอเค หุ้ยเชี่ย โอเค ดูซิว่าได้หลอดอาหารเท่าไหร่ โอ้โหหลอดอาหารเต็มทันทีเลยอุ้ยกลับได้กระดูกมาด้วยเฮ้ยสวยสวยโอเคเฮ้ยตัวอะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะอ๋ออ๋อโครงกระดูกโครงกระดูก อุ้ย อุ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา มีถ่านไหมแถวนี้ อยากได้ถ่านนะเอาจริงอ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วโอเค เดี๋ยวผมขอไปตัดไม้ก่อน เสียงอะไรวะ เหมือนเสียง raptor เลยอ่ะใช่ไหม เฮ้ย อ๋อไม่ใช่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  raptor โอ้ skeleton โอ้โหเกิดเยอะจังเลยพวกนี้ โอ้ยมันก็ยิงแม่นจังเลยตัวนี้ ยิงแม่นจังเลยเอาเรียบร้อยโอ้โห โอ้ว่าจะดูแบบชัดๆอ่ะโอ้เรียบร้อยเรียบร้อย ภาพสวยๆงามๆกูโดนพังไปเรียบร้อยแล้ว เสียดายเสียดายมากเสียดายมากเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะในถ้ำนี้พวกโครงกระดูกมันก็เยอะอยู่เราไม่ต้องเสียดายอะไรขนาดนั้นก็ได้อุ้ยไดโนเสาร์มันหลับกันหมดแล้วโอ้พระเจ้า จริงๆมันสามารถขี่ได้ไหมอ่ะ เอาอย่าตื่นเฉยเลย โอ้โห โอเคไดโนเสาร์ส่วนใหญ่มันก็กำลังจะนอนกันหมดแล้วเว้ย เฮ้ยตกเฮ้ยเชี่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 ย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอเคเราตัดมันในตอนเช้าแล้วเราเจอเชี่ยอะไรวะนั่นน่ะ อะไรอ่ะ ไทเรโนซอรัสเล็ก ไอ้เหี้ยทีเล็กนี่หว่าโอ้ย ไอ้เหี้ยทีเล็กนี่หว่า อุ้ยเจี๊ย creeper hello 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 มันตีเราไหมอุ้ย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 จริงๆถ้าเราไปตีมันมันจะตีเราคืนไหมอ่ะ ไม่ลองไม่รู้ไม่ลองไม่รู้ เฮ้ยตีได้ อุ้ยตีแรงด้วยตีแรงด้วยแต่มันตีเราครั้งเดียวเกือบตายเลยอ่ะจริงๆผมก็นึกว่าถ้าเราตีมันคือมันจะโกรธทันทีเลยแต่มันไม่โกรธว่ะก็ได้อยู่นะ อ่ะ ขอหนึ่งหนึ่งกับมันแล้วกัน ดีที่มันตายง่ายนะเนี่ย ดูซิว่าเราได้อะไรมามั่ง ไม่ค่อยได้อะไรเลย ไม่ค่อยได้อะไรเลย ดูซิเผาเสร็จยังอุ้ยเผาเสร็จแล้วเผาต่อเลยมาเดี๋ยวผมว่าเราไปย้ายถิ่นฐานดีกว่าแถวนี้มันทำเลไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอคราฟดาบไปก่อนแล้วกันนะดาบเราพังแล้วอุ้ยอะไรอ่ะเป้ อุ้ย backpack ไดโนเสาร์ ทำอะไรได้อ่ะอุ้ยอุ้ยเก็บของได้เหรอ เฮ้ยอย่างนี้ก็สวยดีแล้วไงต่อ เฮ้ย เฮ้ย แล้วมันเปิดยังไงอ่ะ แล้วมันเปิดยังไงอ่ะผมว่ามันมีที่เปิดอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าเปิดยังไงเอาเป็นว่าถ้าเราจะเปิดเดี๋ยวเราค่อยวางฟึบแล้วค่อยเปิดเอาแล้วกันนะ ได้อยู่ได้อยู่นี่เผาเสร็จแล้วโอเคสวยงามมาเดี๋ยวเราไปดูสถานที่อื่นดีกว่าว่าจะมีตัวอะไรน่าสนใจอีกไหมจำได้ว่าไดโนเสาร์นี่คือมันมีเยอะอยู่นะเอ้ยไม่ใช่เล่มนี้ดิใช่ไหมเล่มนี้เหรอไม่ใช่เล่มนี้ไม่ใช่เล่มนี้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  ไหนดูซิว่าไดโนเสาร์มันมีตัวอะไรมั่งระหว่างเดินทาง เฮ้ยมีหลายตัวอยู่เนี่ยที่เรายังไม่เคยเจอเฮ้ยเยอะเยอะเยอะจริงเยอะจริงเยอะจริงจระเข้ก็มี ใช่ไหมจระเข้โอ้โหมีประมาณ33ตัว โอ้โหแต่ละตัวอะไรวะเนี่ย เออเยอะเยอะจริงเยอะจริง เดี๋ยวเป็นว่าช่างมันก่อนแล้วกันนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย อุ้ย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 ตายแล้ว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  ตายแล้ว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  มันลงมาไหม ไอ้เหี้ยกูนึกว่าไดโนเสาร์กินพืชโอ้ยไทแรโนโอ้ทีเล็กมา อันนี้ไงมันนอนอยู่โอ้โหสองตัวไอ้เหี้ย สองตัวมันไม่เห็นเราก็ช่างมันแล้วกันปล่อยไปปล่อยไป มันตีอะไรวะนั่นน่ะ อ๋อตีไดโนเสาร์น้อยเฮ้ยกูเหี้ยอะไรวะเนี่ยเอาตายแล้ว โอเคเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวผมขอตัดไม้ไปพักๆก่อนแล้วกันนะระหว่างเดินทางเดี๋ยวเราจะไม่มีไม้ใช้กัน โอ้ยลูกน้อยอุ้ยน่ารักจังเลย น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย เรียบร้อยไม่ drop อะไรด้วยอุ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย อุ้ย ใช่ตัวนี้ไหม โอ้โห กูว่าใช่ กูว่าใช่กูว่าใช่กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วที่แน่ใต้น้ำมันจะมีตัวอะไรไหมอ่ะเฮ้ยแซลมอนมีแซลมอน ขอเนื้อหน่อยขอเนื้อหน่อยโอเค โอเคมาเดี๋ยวเราตัดไปตอนเช้ากันดีกว่าตอนคืนนี้มันไม่น่าจะมีอะไรไหมโอเคตัดมาในตอนเช้านี้อุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอ๋อมันตีซอมบี้ให้เรา เฮ้ยอย่างนี้ก็สวยดิเออตัวนี้มันเป็นมิตรนะเนี่ย เออ มันจะมีตัวอะไรบางอย่างผุดขึ้นมาด้านบนชื่อเรานะ เดี๋ยวขอดูซิว่ามันอยู่แถวๆไหนจะได้ระวังตัวทัน
Hello.
โอ้โห ตีได้ไหม เฮ้ยตีได้ตีได้ตีได้ เฮ้ยเฮ้ยจบแล้วจบแล้วชนะแล้วชนะแล้ว เอ้ยเรียบร้อยโทษทีพอดีพี่แขนยาวพออ่ะนะ ที่แน่คือเราเจอถ้ำแล้วสวยงาม เดี๋ยวเราลงไปดูดีกว่าว่าในถ้ำจะมีอะไรน่าสนใจไหมอาจจะเจอโครงกระดูกเหมือนตอนที่เราก็ได้นะในช่วงเวลานี้ผมก็ได้ออกสำรวจไปหาแร่หาเหล็กหาถ่านอะไรไปเรื่อยเปื่อยซึ่งมันใช้เวลาไปนานมากๆเลยและในระหว่างฟาร์มแร่ผมก็ได้เจอสิ่งนี้สิ่งที่ผมตามหามาโดยตลอดเอ้ยนี่ไงเจอแล้วโครงกระดูกออกไปออกไปสู้โอเคนี่ไงโครงกระดูก โอ้ my god เอาไอ้ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็เจอพวกแร่เยอะอยู่นะนั่นแหละครับผมก็ได้เจอโครงกระดูกเป็นที่เรียบร้อยแต่ก็ทำพลาดโดยการเผลอไปคลิกมันโอ้โหเสียดายมากๆเลยแหมไอเราก็กะว่าจะทำเป็นปกคลิปสักหน่อยโอเคแต่ก็ช่างมาแล้วกันนะในระหว่างนี้ผมก็ได้ทำการฟาร์มแร่ไปเรื่อยเปื่อยซึ่งมันกินเวลาไปเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนผมฟาร์มแร่เสร็จดีกว่า เอออะไรอ่ะโดนตัวอะไรตีวะนั่นอ่ะ เฮ้ยมันไม่ได้โดนตัวอะไรตีนี่ มันเกยตื้นตาย มันเกยตื้นตายอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมีของเผือกด้วย ไม่ธรรมดา มาเดี๋ยวเราช่วยให้ไปสบายเอง โอ้เศษซากเต็มเลย เศษซากเต็มเลยขอเก็บหน่อยแล้วกันขอเก็บโอ้ยขอเก็บก่อนขอเก็บก่อนขอเก็บก่อนใจเย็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 น ไปละโอ้ยโอ้ยเชี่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 ยละเชี่ยละเชี่ยละเชี่ยละ เฮ้ยไอ้กูขังตัวเองไว้แม่งเลย
1 hour later.
โอเคในตอนนี้ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ขอเก็บศพมาเลยแล้วนี่มันตัวอะไรวะนั่นน่ะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรวะ โอ้โห โอ้ยจระเข้จระเข้เฮ้ยจระเข้ ขอตีได้ไหม โอ้ยกูไม่ตีแล้วกูไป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 แล้วอย่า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 ตามมาอย่าตามมานะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูข้างบนดีกว่าตรงนี้มันไม่น่าจะปลอดภัยสักเท่าไหร่ โอ้พระเจ้า เราเจอที่ทำเลดีๆแล้ว เฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมึงไปไหนมึงจะไปไหน เฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหทีเล็กเกิดตรงนี้เลยมา เป็นว่าในคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้เลยเอ้ย กูว่าละ กูว่าละกูว่าละกูว่าละ เฮ้ยไดโนเสาร์ใหม่ เอ้ยฉากจบนี้ฉากจบนี้ก่อนปิดคลิปก่อนปิดคลิป ดูซิว่าใครจะชนะเรียบร้อยทีเล็กชนะทีเล็กชนะ มีการประกาศศักดาด้วย มาขอปิดงานเลยละกัน โอเค ศึกนี้ทีเล็กก็ชนะไปแล้วกันแต่เราเก็บงานอะแต่เราเก็บงาน